ได้ทำคลิปทำอะไรบ้างอะไรบ้างวันนี้ นี่กี่ปีเลยปีนี้ อยากไปกี่ปีได้ปีนี้
กี่ปีแล้ว
กี่ปีแล้วครับ
98
โอ้
98
ไปเร็วเนาะแข็งแรงเลยยังออกวิ่งทุกวัน
นั่นนะโมข้าวไปตั้งไงได้ก็คือเก้าอย่างนี้
เก้าเลยเก้าเลย
ไม่ใหญ่
ไม่ได้กินข้าว
ไม่ได้กินข้าวใต้นี่คือจากนั่งที่ตรงใต้
มันนั่งเจ๊ๆมา
จากกินข้าวไปดังตรงนู้นไป
มาเร็ว
ต้องลงนักแสดงเล่นได้เลยแต่ว่าเขากินข้าวจริง
โยนในตัว
เดี๋ยวตาเขาตั้งหมอนี่ เดี๋ยว
เฮ้ยหากินเร็วนะ
เดี๋ยว
เหนื่อยจริงเลยดูกัน
ไม่ต้องกินจริงก็ได้กินตีเล่น
ไม่ตรงไหนยัง
เอาพร้อมหน่อยหนึ่งสองสาม action
เอาพี่จ้าแกง
โอ้ยน่ากินจังพร้อมเนี่ย
ปั้งเกลือง
เดี๋ยวจริงกันทุก
จ้า
ฮะ ก็ไม่กิน ก็ไม่กินเต้นกิน
โอเคเหมือนเดิม action
กินไหม เอากินเร็ว ทำเป็นเว้ยทำเป็น อันไหนบื้อนี่
เจ้าเลยดิ
โอ้เจ้าจริงเนอะ นี่โมกี่บาทนี่
50
นี่ ตาดีนะเติ้ลนั่นน่ะเป็นไหมนะ เอ๊ะแกอยู่โลกกาแต่ว่า
แต่ไม่ปอกตีกลึงแหละปอกเม็ดเหมือนนั้นแต่ดูดูอยู่แล้วเตียน
ไม่มือรู้ด้วยมาก่อนนะ
กำไว้ดิอย่าให้กำแปลกๆตานกำ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
กินเร็วนะเลยกินตาเดี๋ยวดิ อย่างก้อนไม้ ไม่หน่วยเดียว เอ๊ ต้นหนังเลือดแล้วนี่ต้นหนังเลือดแล้วเจ้าได้ล่านี่มานะ นะเอาเดี๋ยวนี้อยู่นี่
สัญญาณสัญญาณ
เดี๋ยว ยังไม่ต้องยกขึ้น ต้นเลือดแหล่เจ๊ๆไม่ต้องยกขึ้นต้นเอ่ยหน้าแหล่เจ๊ๆหน้าแหล่มัน แหล่เจ๊ๆไม่ต้องยกขึ้นนะหนังนี่แหละ
นางเล่ทาง
หนังเล่
ทางเล่ทาง
ถูกไหม มองมาดีจ้า
แหล่มาดีนุ้ย
มองมาดีจ้าทำหน้าไปว่าคิดถึงล้านล้านไม่มาต่อได้มาวะต่อได้มาวะ
นะตึงเลย
นั่นแหละ
เอา
คิดถึงล้านเลย
อย่านะ อย่า แม่ไม่ต้องเล่นอะไรกันนะ ไม่ต้องเล่นอะไรหนังเจ๊ๆตึงแหล่ลุย หนังเจ๊ๆตึงแหล่ลุยนะโอเคเอา หนังเจ๊ๆตึงแหล่ลุย
ไม่ต้องยิ้ม
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มเติมสำนาเจ้าอีก
เจ้าเจ้าเจ้าเอ๋
ได้ได้ตึงเอิญหน้าแหละหนุ่ยสำนาเจ้า เอิญหน้าแหละหนุ่ย นี่ฟิวมาแล้วฟิวมาแล้ว อันนี้นำมานั้นเลยนำมานั้นเลยแต่ได้มา โรงโรงโรงอะไรโรง
เต้นเราหลังว่ารถกล้าเลย
ดีหวาไม่ได้เยี่ยมเยี่ยม
ตัวเนี้ยค่อยรองกันรองได้ไหมนั่น
ลงได้
โอ้ย เยอะเลยรองได้กันเดี๋ยวเราจะไปท่ายกันต่อที่สถานีรถไฟนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมีบอสไปบอกไปนั่งรถไฟถึงไงลมพัดแบบตีหน้าได้แบบนี้
ไปกันไหมอ่ะทวน
ตวนก็จะกับรถไฟแต่เดี๋ยว กับรถไฟเดิน ไป
เดี๋ยวคอยมานะทวนนะเดี๋ยวคอยมานะคะ โอเคไปเด็กๆ
นั่งรถไฟกันเลย let's go
ไป
เดี๋ยวรอกันรอขึ้นรถไฟ
ตื่นเต้นไหมคะ
ฮะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตามรู้
ตามพอมัน
อ๋อ ตื่นเต้นครั้งแรกครั้งแรกเรือโน้นไม่มีรถไฟ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
ว่าจะไม่ต้องตื่นเต้นนะถ้าแม่จ๋าจะดูแลปกป้องเอง ดูรถไฟมาเร็วนะคะ เราจะขึ้นรถไฟกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะตากล้องที่จะให้ตากล้องไปรอรับเรานะบ๊ายบาย
Please check your belongings forward to serving you again.
นะครับนี่อยู่ในโทรศัพท์มา
โปรดทราบขบวนรถที่สองเที่ยวอยู่ในชานชาลา
โยมในโทรศัพท์โทรศัพท์
ขบวนที่
โอเคโอเคโอเค ได้เรียบร้อยเดี๋ยว
ถ้าขึ้นรถไฟนี้เพลงที่เราจะนึกถึงคือเพลงอะไร
ฮะ
เพลงที่นึกถึง
เพลงที่นึกถึงตอนขึ้นรถไฟ รัวทะเล ตอนนี้บนรถไฟ เราได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเรา
บนรถไฟก็มีแต่เตน้องจ๋า
นี่นะ ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ เอาเร็วเร็วไปเร็ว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 เอาไปเร็วเร็วเร็ว สอบถามหน่อยนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงคะ
มีความรู้สึกว่าเด็กกำลังจะรับครับ